เห็ดหูน้องนะฮะ
เห็ดหูหนูค่ะ
<laughs> ครับผมน่าจะใช้หูน้องได้ไหมไม่ได้นะเอาหูหนูพอ
<laughs>
ช่วงกินหรูหลักร้อย สนับสนุนโดยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง จริงใจได้ใจยาวนาน น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
กลับเข้าสู่บ้านอิ่มสุขในช่วงกินหรูหลักร้อยกับเสนาหอย โอ้โห น่ารักอ่ะน่ารักสุดๆต้องเป็นพี่หอยเท่านั้นค่ะ
ผมบอกเลยว่าผมเตรียมตัวกว่า2 ปีนะฮะกว่าจะซ้อมเต้นแบบนี้นะฮะ
ในการซ้อมเปิดตัว อลังการจริงๆค่ะเข้าสู่
<laughs> อุ้ยหอมจังเลย
ใช่แล้วกินหรูหลักร้อยของเราค่ะกับเมนูที่มีชื่อว่า
ราเมงหมูมิโซะคุโรบุตะ
ไปดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยค่ะ
ครับ
โอ้โห เปิดตัวมาแบบน่ารักสดใสสร้างรอยยิ้มให้กับคนรอบข้างสุดๆไปเลยแหละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าหนุ่มอารมณ์ดีคนนี้ที่บอกว่าราเมงเป็นเมนูสุดโปรด จะงัด skill อะไรออกมาโชว์บ้าง แล้วเมนูวันนี้จะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไร ไปจดสูตรกันได้ที่ Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลกเลยค่ะ
พร้อมนะคะพร้อมแล้วลุยเลยค่ะอย่างแรกเราก็ต้องทำน้ำซุปมิโซะก่อนนะคะ
พร้อมมากครับ ฮะ ยังไง
ใช้น้ำดื่มตราสถานีรักโลกที่มีพี่แซคนี่ค่ะอยู่นี่ค่ะน้ำดื่มคุณภาพของเรา ต้องกล้องค่ะกล้องค่ะ
360 องศา
<laughs> ถูกต้องค่ะใส่ลงไปนะคะ
ครับ
เปิดเตาแก๊สเลยนะคะ
เปิดเป็น 360
ชอบตรงนี้เอาละค่ะตอนนี้เริ่มต้นด้วยมิโซะก่อนเลยนะคะใส่ลงไปเลยค่ะใช้ประมาณทางนี้ค่ะพี่อ๋อยค่ะ
เซลเซียส อะไรนะผมกำลังจะวนอย่างนี้ฮะ
เกือบไปแล้ว อ๋อจ้าวน360องศาอีกแล้ว
เอานี่ได้เลยนะฮะไม่ต้องรอเดือดนะ
จ้า ใช่แล้วครับ
ได้เลยครับ
จากนั้นก็เติมน้ำดาชิลงไปนะคะใช้ประมาณ3ช้อนโต๊ะเทลงไปเลยค่ะตวงไว้แล้ว
ตวงไว้แล้ว
จ้า
เป๊ะๆเลยนะฮะ
แล้วก็มาถึงขั้นตอนสำคัญค่ะคุณขา
<laughs> อะไรครับ
ปรุงรสให้อร่อยมากขึ้นด้วยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองค่ะขวดนี้เลย
ต้องขวดนี้ฮะผมบอกเลยว่าต้องขวดนี้
ใช่แล้ว เราจะใช้ประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ
ครับผม
หลังจากนั้นเราก็คนเคี่ยวทุกอย่างให้เข้ากันใช้เวลาประมาณ10นาทีให้น้ำเขางวดลงไปหน่อยนะคะ
ครับ ครับผม
เอาละค่ะเป็นไงคะโอ้ตั้งใจมาก
โอ้10 นาทีเมื่อยเลยนะฮะเนี่ย ผมคนอยู่ตลอดเวลาเลยนะฮะเนี่ย
ตลอดเวลาแล้วก็งวดลงไปแล้วด้วย เห็นไหมคะสีเข้มขึ้น
อ่ะ สีเข้ม
ปล่อยเขาไว้ตรงนี้นะคะเพราะเราจะไปลวกเส้นราเมงแล้วนะคะเส้นราเมงจะต้องใช้เวลาลวก3
ครับ ได้ครับ
นาที
3 นาทีนะฮะ
เชิญเลยค่ะ
ที่คีบ ไม่ผมจะคีบจานเอาไว้นะฮะแล้วผมอ๋อไม่ได้ใช่ไหมผมก็ควรจะคีบอันนี้ลงไปเลยนะฮะ
ไม่ใช่ แหม ถูกค่ะ
ขออนุญาตนะครับน้องเส้นนะฮะ โอ้โหหอมมาก
เป็นไงคะ
หอมมาก
น้ำซุปก็หอมเส้นก็เหนียวนุ่ม
นี่ไง
เพอร์เฟกต์มากในวันนี้กับเมนูของเรา
นี่ไง นี่ อ่ะ
เอาละค่ะโอ้โห
ได้ฮะได้แล้วฮะ
โอ้โหเหนียวนุ่มน่ากินมาก
ผมเคยเห็นในร้านเขาทำ
เดี๋ยวลงในชามนี้เลยนะคะ
รอดูนะฮะทุกคน
เหนียวนุ่มมากเลยนะคะและแล้วก็ได้เวลาจัดจานหรูกันเล
มาสิจ๊ะ
ย
เริ่มจากของใหญ่ก่อน หมูคุโรโบตะ นะฮะต้นหอมญี่ปุ่นนะฮะเอามาใส่กับ
ไม่ใช่ค่ะทางนี้ค่ะ
ตรงนี้นะฮะนี่เพื่อความสวยงามนะครับ เห็ดหูน้องนะฮะ
เห็ดหูหนูค่ะ
<laughs> ครับผมแล้วจะใช้หูน้องได้ไหมไม่ได้นะเอาหูหนูพอ
<laughs>
นี่อันนี้คือสิ่งที่ผมโปรดปรานที่สุดในการกินราเมง
ปอเหมือนกันปอก็ชอบ หน่อไม้
มีไข่ อันนี้ข้าวโพดนะ ลูกชิ้นปลาญี่ปุ่นเพื่อความสวยงามควรจะเบี่ยง
โอ้โห
เดี๋ยว
จานหรูจริงๆเอางาขาวค่ะ เอาพริกไทยป่น
ไทยป่น พริกป่นญี่ปุ่น
พริกป่นญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็น้ำมันงาปิดท้ายนะคะ เอาล่ะตอนนี้ตักน้ำซุปราดเลยค่ะ โอ้โห
สุดค่อย
โอ้โหเบอร์นี้เลยนะดูหน้าตาภาคภูมิใจมากกับฝีมือตัวเองนะคะ
ครับผม
นี่คือกินหรูหลักร้อยราเมงหมูมิโซะคุโรบูตะฝีมือเสนาหอยค่ะ
ครับ เย้
Oh my god ช่างเป็นเมนูที่อลังการงานสร้างน่ารับประทานจริงๆเลยนะคะพี่เสนาหอย เส้นราเมงที่ลวกมาเหนียวนุ่มกำลังดี กับท็อปปิ้งที่ยกทัพมาแบบอัดแน่นจัดเต็ม ปิดท้ายด้วยน้ำซุปมิโซะหอมๆ รสชาติกลมกล่อมเรียกได้ว่าลงตัวเวอร์ และที่สำคัญจานนี้ใช้เงินแค่หลักร้อยในการเนรมิตเองนะคะทุกคน
เอาละค่ะ
มาเซ
ได้เวลาแล้วได้เวลาแล้วชิมฝีมือตัวเองเลย
จ้า จัดไปเลยโอ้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 โอ
อุ้ย้เส้นเหนียวนุ่มมากนะคะอา
โอ้ย
ตักใส่ชามพี่เลยค่ะ ดูซิเนี่ยโอ้โฮอะไรจะล้ำเลิศขนาดนี้
เส้นยาวโอ้ยเอาละ มีหมูหน่อยมีหมู
อุ๊
หน่อย
ย อื้อฮือ
อุ้ยสิ่งที่ผมชอบกินมากๆหายไปไหนนะ
แล้วหน่อไม้หน่อไม้ค่ะ
ขอคำนี้ก่อนเลยนะครับ
ยั่วๆไปเลยค่ะอา เอาล่ะคุณขาทุกคนอยากรู้แล้วรสชาติเป็นยังไงบรรยายหน่อยค่ะ
คือต้องบอกว่าเคยถ้าไปที่ญี่ปุ่นมาเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าสิ่งที่ผมรับประทานที่ญี่ปุ่นกับที่นี่
ค่ะ อืม
แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
นั่นก็คือของเรา
<laughs> น้ำซุปผมว่าซุปเนี่ยของเราผมว่านัวกว่าว่ะ
ค่ะ ก็คือสมบูรณ์แบบในชามนี้โดยเฉพาะรสชาติ
รสชาติอร่อยมากๆสุโข
อ โอ้โฮ
ย
ไม่ต้องสงสัยเลยนะคะอร่อยขนาดนี้เพราะเรามีผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองปรุงอะไรก็อร่อยอร่อยตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทย สุดยอดค่ะ
อร่อยครับ
เอาล่ะพี่หอยขาวันนี้มาบ้านอิ่มสุขทั้งทีต้องฝากผลงานกันหน่อยเชิญเลยค่ะ
เอาละครับผลงานก็ไปดูที่ช่อง YouTube นะฮะถ้าเป็นช่อง YouTube ก็ WHN Channel นะฮะมีรายการนั่งยางมีรายการหนีน้องมาร้องไห้มีรายการ
อืม อืม
หอยโหยหิว
รายการน่าสนใจขนาดนี้ต้องติดตามนะคะ
<laughs> ติดตาม
ย้ำอีกครั้งหนึ่งทางช่องทางไหนนะคะ
ทาง YouTube นะฮะแต่ถ้าอยู่ในทีวีก็ช่อง Workpoint นะฮะ
อา
มี2รายการเลยนะฮะก็มี
อุ๊ย
Super 10 แล้วก็
ค่ะ
Super 100 นะฮะติดตามได้เลยครับ
ค่ะ ตามให้กำลังใจเชียร์พี่หอยของเรานะคะแต่ที่สำคัญเนี่ยมุมอิ่มสุขในแบบฉบับของพี่หอยเคล็ดลับคืออะไรบอกท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
ถึงแล้วจ้า มันตรงไหนก็ได้
อืม
มันอยู่ที่หัวใจมันอยู่ที่ความรู้สึกมันอยู่ที่ความสบายใจอยู่ตรงไหนก็ได้ไม่ว่ามุมไหนร้อนมุมไหนแต่ถ้าเรารู้สึกว่าในใจของเรามีความสุขกับสิ่งสิ่งนั้นจะอยู่ที่ไหนก็อิ่มสุขเสมอครับ
อืม โอ้โฮเพราะว่าความสุขที่แท้จริงต้องเกิดจากในหัวใจของเราในใจใจค่ะใจ <giggles> ในหัวใจแล้วก็ต้องอารมณ์ดีแบบพี่หอยแบบนี้จะได้มีความสุขตลอดเวลานะคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆที่มาเยี่ยมบ้านอิ่มสุขค่ะ
ใจฮะ โอ้โหใจ ที่ผิดฮะโทษทีหัวใจครับ ครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ทั้งหมดนี้คือไอเดียสร้างสุขสร้างพลังชีวิตส่งตรงถึงบ้านท่านผู้ชมทุกๆวันศุกร์ 14:45 น.ทาง Workpoint ช่อง
23 ครับ
แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะในบ้านอิ่มสุขสวัสดีค่ะ
บ้านอิ่มสุข สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบายด้วย จุ๊บก็จุ๊บด้วย
อ่ะลุยค่ะลุยโชว์เส้นนุ่มๆสิ
อ่า
โอ้โห
ขอขอบคุณบริษัทตราแม่ครัวจำกัด